สวัสดีค่ะ กินไรดี วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดเกร็ดขนมปังกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมไก่กันก่อนนะคะ โดยการใช้เกลือนะคะ ขยำกับไก่ให้ทั่วเพื่อล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเรานำไก่มาผ่าส่วนที่หนาที่สุดออกนะคะ เพื่อให้ซอสหรือผงหมักซึมเข้าทั่วเนื้อไก่ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนของการหมักนะคะ เราจะใช้ผงหมักไก่นะคะ รสใดก็ได้นะคะ หรือเราจะทำเองก็ได้ มาคลุกเคล้าให้ทั่วชิ้นไก่เลยนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เรามาต่อที่ขั้นตอนของการชุบแป้งทอดนะคะ นำไก่ลงไปชุบกับแป้งทอดกรอบที่เราผสมน้ำจนข้นให้ทั่วชิ้นไก่เลยนะคะ จากนั้นชุบด้วยเกล็ดขนมปังที่เราบดละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกชิ้นเลยนะคะ เมื่อคลุกเสร็จแล้วเราไปต่อขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ขั้นตอนของการทอดนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ น้ำมันที่ใช้จะเป็นน้ำมันปาล์มค่ะ ทอดต่อไปเรื่อยๆให้เหลืองกรอบเลยนะคะ เมื่อไก่สุกดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ